สิ่งสกปรกและสารคลอรีนจากสระน้ำล้างได้สะอาดสุดๆ ด้วยเบอร์กามอต Detoxify แชมพูแชมพูสูตรประจุบวก
ช่วยคุณช่วยชาติ ช่วยโลก น้ำมันแก๊สโซฮอล์ใช้ดี เร่งดี ไม่มีสะดุด
KFC 7 Shoot ซีซั่น5
กลับมาพบกันช่วง 2 ของคนเป็นข่าวนะครับ ยังคงอยู่กับผมเดชาคุณรัตนเวชหรือแมนท่าพระพร้อมด้วยแขกรับเชิญของผมในวันนี้นะครับเสี่ยเน๋าคุณวิรัตวชิรรัตนวงศ์นะครับโปรโมเตอร์เจ้าของศึกเพชรยินดีแห่งเวทีมวยลุมพินีครับสอบถามเสี่ยเน๋าต่อเนื่องเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตอนนี้มีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าแฟนมวยเนี่ยมันลดน้อยลงกว่าเดิม
ครับ
ทั้งสองสนามเลยไม่ว่าจะเป็นที่ลุมพินีก็ตามถือว่าราชดำเนินก็ตาม เสี่ยเน๋าอยู่ในวงการมวยมานาน มีมุมมองจะแก้ไขยังไงครับ ที่จะให้คนดูเนี่ยมันมากขึ้น
ผมว่าทุกคนทราบปัญหาทุกคนนะว่าปัญหาตรงนี้เนี่ยผมว่าไม่ตั้งแต่สนามมวยเวทีลุมพินีก็ดีราชดำเนินก็ดี
ฮะ
ผู้บริหารทุกคนทราบหมด
ครับ
โปรโมเตอร์ทราบหมด ทุกคนทราบหมดว่าวันนี้ คนดูมวยเนี่ย ที่เข้ามาดูมวยโดยเฉพาะ คนไทยนะ
ฮะ
ค่อยๆน้อยลงไป
อืม
ทุกวันทุกวันทุกคนทราบหมด ถามว่าโปรโมเตอร์พยายามที่จะจัดมวยดีไหม พยายาม
ครับ
มีความพยายามทุกคนที่อยากจะจัดมวยดีแต่ว่ามวยดีเนี่ยของโปรโมเตอร์แต่ละคนเนี่ย มันมีมากน้อย
ต่างกัน
ต่างกัน บางคนก็มีมากบางคนก็มีน้อย
ครับ
บางคนแทบจะไม่มีเลยนี่เราพูดความจริงกันนะ
อืม
ถามว่าพอโปรโมเตอร์ที่ไม่มีมวยเลยก็ต้องมาพึ่งโปรโมเตอร์ที่มีมวย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นมวยเนี่ยก็ต้องกระจายไปนะเพราะฉะนั้นต่างคนต่างก็ต้องรับภาระ ในศึกของตัวเองนะแล้วก็อย่างผมเนี่ยมีภาระที่ยังดูแล ศึกที่อยู่ในเครือข่ายอีกประมาณ10 ศึกกันนะ
ครับ
ก็คิดว่าผมก็หนัก มีมวยเยอะไหมเยอะ ถือว่าเยอะแต่ว่า มีมวยเอก พอเพียงไหมที่
อืม
จะกระจายให้กับทุกคน
ครับ
ผมว่าณวันนี้ยังไม่พอเพียง
อืม
ต่างคนอย่างศึกวันทรงชัยก็ดีศึกผมก็ดีนะของผมก็ดีของคุณชุดก็ดีก็ต่างคนต่างก็มีมวยจำกัดแหละนะเพราะฉะนั้นนะก็ดูแลกัน
อืมใช่ใช่ใช่
ในภาระที่ต้องดูแลคือศึกของตัวเองก่อน
ฮะ
นะส่วนณวันนี้เนี่ยการแลกเปลี่ยนมวยเนี่ย มันแทบจะ คือแบบมันไม่ได้จริงจัง
อือหือ
แล้วก็ยังไม่ได้จริงใจต่อกันนะคือแลกกันแบบตามกระแสบ้างว่าเอ้ยคนดูอยากดูคู่นี้ก็เป็นบางคู่ก็ออกไปเป็นบางคู่เท่านั้นเอง
ครับ อืม อือหือ
ยังไม่ได้เห็นว่าโอ้ยมันเป็นอะไรที่ว่าแบบช่วงก่อนเนี่ย คุณแมนจะเห็นนะว่ามีการยกทีม
อืมใช่มวยยกทีมลุมพินีราชดำเนิน
นะมียกทีมลุมพินีราบเลยมันเนี่ยมันจริงจังเลย
ฮะ
คือเวทีลงมาเล่นเองนะเวทีราชดำเนินก็ลงมาเล่นเองเวทีลุมพินีก็ลงมาเล่นเอง ผมจัดนัดแรก ครั้งแรก ยกทีมลุมพินีกับราชดำเนิน
ครับ
ผมเก็บยอดผ่านประตูได้เกือบ3.6 ล้าน
เยอะมากตอนนั้น
ถือว่าตอนนั้นถือโอกาสโอ้โหเป็นไป ถือว่ามากมายนะเยอะนะพอมาทรงชัยก็เก็บ3
ฮะ
ล้านกว่าเดือนต่อมา
อืม
จากนั้นแค่2 ครั้งเท่านั้นเอง
ฮะ
แล้วก็ครั้งที่3ก็ เลิกกันไป
เลิกกันไป
มันน่าเป็นอะไรที่น่าเสียดาย
ผมอยากให้กลับมาอีกนะ
น่าเสียดายทีนี้ว่า คือโปรโมเตอร์บางคน อย่างผมเนี่ยถ้าเบื่อแรกแล้วผมสามารถเคลียร์กับทุกคนได้
ครับ
คือสามารถจอยทุกคนได้ ถ้าเป็นกับชุนผมก็จอยได้นะแต่พอเป็นทรงชัยช่วงนั้นก็มีปัญหากับทางคุณชุนไม่จอยกัน
อืม อืม
มันก็เกิดปัญหาเพราะฉะนั้นพอตรงนี้แล้วมันก็สุดท้ายก็ลองเลิกพอเลิกไปแล้วมันก็จะหวนกลับมาทำอีกทีเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่เรื่องง่ายไง
อืม
นะพอตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันทำไปแล้วต่อเนื่องไปเรื่อยๆๆๆลุมพินีครั้งหนึ่งราชหนึ่งครั้งหนึ่งลุมพินีครั้งราชหนึ่งครั้งหนึ่งมันไม่ได้ทุกไตรมาสเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่
ฮะ
ดูแล้วคนดูเขาก็อยากดูใช่ไหมแต่พอตรงนี้มันเป็นปัญหาตรงนี้แล้วเนี่ยผมว่าณวันนี้เนี่ย
อืม
ทุกคนอยากจะจัดมวยจีนทั้งนั้นแต่ว่ามวยเนี่ยมันมีจำกัดไงนะเพราะฉะนั้น
อืมใช่
จัดแล้วเนี่ยมันจะเป็นไปตามความต้องการของแฟนมวยเนี่ยมันไม่ใช่ไง
ฮะ
แฟนมวยต้องการอย่างนี้แต่ว่าเรามีมวยไม่พอที่จะนำเสนอไงนะ
<laughs>
ตรงนี้ผมว่าเป็นปัญหาผมก็หนักใจนะ
อืม ครับผมเห็นมีเรื่องของน้องโบ๊ทนะฮะ
ครับ
นะเจ้าโบ๊ทเนี่ยตอนนี้เป็นโปรโมเตอร์ของทางเวทีมวยราชดำเนินแล้วนะครับเหมือนกับว่ามีการวางทายาทที่จะสารงานต่อจากทางเซเนาเซเนาจะเลิกจากวงการมวยแล้วเหรอ
ครับครับครับ ผมพูดเมื่อ3 ปีก่อนแล้ว ว่าช้าเลยผมก็ต้องเลิก นะคือคนเรามันฝืนสังขารไม่ได้อยู่แล้วคุณแบน
ฮะ
อายุผมณวันนี้60 67แล้วนะผมจะอยู่จัดมวยอีกกี่ปีนะคนเรามันต้องมันถึงเวลาแล้วมันต้องหยุดแหละนะแล้วก็ถามว่าถ้าวันไหนที่ผมหยุดไปเนี่ย
อืม
คนรุ่นอย่างคุณตังเนี่ยอย่างตังเนี่ย
ฮะ
ก็เป็นหลานผมใช่ไหม
นะคุณเกียรติ
นะ โบ๊ทเนี่ยเป็นลูกผม
ฮะ
ณวันนี้เนี่ยเขาก็เข้ามา ดูเรื่องมวยเรื่องอะไรเนี่ยก็พูดตรงแล้วว่า คุณตังก็ดีโบ๊ทก็ดีนะ คุณตังอยู่ มาอยู่วงการมวยมา10 กว่าปี
ครับ
โบ๊ทขึ้นมาเอาว่าอยู่วงการมวยจริงๆเนี่ยคือคนนั่นจริงๆก็คือเมื่อ 2-3 ปีนี้เองนะแต่ถามว่าน้องโบ๊ทมาอยู่วงการมวยเนี่ยถ้าจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ตั้งแต่เด็กแหละแต่ว่าอยู่แบบว่ามาสัมผัสเท่านั้นเอง
ฮะ วิ่งเล่นอยู่ในเวทีน่ะ
มาสัมผัสเท่านั้นเองไม่ได้มาทำงานนะวิ่งได้อยู่ในเวทีอะไรตรงนี้แต่ณวันนี้เนี่ยเขาเข้ามาทำแล้วเนี่ยผมก็มองรู้แล้วเนี่ยเขา
เออ
อนาคตเขาก็ไปได้
อือฮึ
แม้กระทั่งคุณตังเองรับผิดชอบตัวผมได้
ครับ
นะน้องโบ๊ทก็สามารถที่จะทำงาน ของเขาได้
ฮะ
เพราะฉะนั้นช้าเร็ว ผมว่าผมไปแน่
อืม
นะผมไปเนี่ยผมต้องวางมือแน่นอนนะผมต้องวางมือแน่นอนแต่จะอีกกี่ปีนั่นเอง
อืม อืม
ถ้าเผื่อได้โอกาสผมก็ณวันนี้ผมวางไปเลย ผมก็พอใจนะ เพราะผมถือว่าผม มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยผมก็คิดว่าผมจะดังกว่านี้หรือว่าจะให้ยิ่งใหญ่กว่านี้ผมก็เชื่อว่าผมไม่มีแล้ว
อ่าฮะ
นะมันก็ต้องค่อยๆลงมานะครับ
ครับผมในส่วนของมวยโลกบ้างนะครับมวยโลกที่ดูแลอยู่เนี่ยนะครับต้องยอมรับนะครับว่าเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นดูแลทั้งมวยไทยดูแลทั้งมวยโลกมวยโลกที่ดูแลอยู่ตอนนี้แผนงานที่จะดันนักมวยขึ้นชิงแชมป์โลกตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับ ผมพยายามมากนะปีนี้จริงๆแล้วผมตั้งใจที่จะมีชิงแชมป์โลกผมจะต้องมีแชมป์โลกอย่างน้อย2 คน นะก็ทำงานไปคือเอาคมยักษ์ชิงแชมป์
ครับ
ก็ได้แชมป์มา แต่ด้วยสังขารก็บอกว่าคนเราเนี่ยมันฝืนสังขารมันไม่ได้
อือฮึ
สุดท้ายคมยักษ์ด้วยสังขารเนี่ยก็ไปแพ้ ในปีนี้ ยังไงยังไงผมมี option อยู่นะ
อ่าฮะใช่
ผมต้อง เอามวยของผมขึ้นชิงแชมป์แทนคมยักษ์ ถูกผมวางไว้เลยทุกคนจะให้ผมต่อยเอาพงศักดิ์เล็กต่อย
อืม
นะเพราะว่ายังไงชื่อเสียงของพงศักดิ์เล็กเขายังคือยอดมวยอดีตที่โด่งดังเป็นแชมป์โลก2
ครับ
สมัยป้องกันแชมป์โลกได้ทั้งหมด20 กว่าครั้งนะ
อือฮึ
แต่ผมอยากจะให้โอกาสนักมวยรุ่นใหม่
ที่มียอดมงคล
ผมอยากให้ยอดมงคลขึ้นชิง
อ่า
นะคือ108 ปอนด์ณวันนี้ยอดมงคลอยู่อันดับ2แต่ว่า108 ปอนด์วันนี้ลำบากแล้ว
อ่าฮะ
เพราะถ้าเปิดปล่อยขึ้นไป112 ปอนด์เนี่ย ผมเชื่อว่าความแข็งแกร่งของยอดมงคลแล้วเป็นนักมวยที่อายุยังน้อย
ครับ
อายุเพิ่งจะ20 21เอง
อือฮึ
นะ ผมเชื่อว่าความฮึกเหิมของเด็กอะนะเหมือนกับเมื่อสมัยก่อนเนี่ยที่ผมให้โอกาสพงศักดิ์เล็กชิงแชมป์โลก ทุกคนต้องมองว่าเป็นในหนึ่งชัดชัยแต่ผมกลับเปลี่ยนเป็นพงศักดิ์เล็ก
อ่า
และพงศักดิ์เล็กก็ประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้นะ
ครับ
มันเหมือนกันณวันนี้เนี่ยผมก็อยากให้โอกาสยอดมงคลขึ้นชิงแชมป์โลกในปลายปีนี้นะประมาณเดือนพฤศจิกา
ฮะ
วางเป้าหมายคือวันที่29พฤศจิกา
ครับผม
ผมจะต้อง เอายอดมงคลชิงแชมป์โลกกับนักมวยญี่ปุ่น
อือฮึ
แล้วก็จริงๆเป้าหมายผมปีนี้คือวันเฮงอีกคนหนึ่ง
อ่า
แต่ว่าณวันนี้เนี่ย ทางเจ้าจินจงเนี่ยเขาขอไปต่อยนอกรอบไปต่อยกับคนอื่นครั้งหนึ่งก่อน
อืม ครับ
ก็คงจะเป็นต้นปีหน้า วันเฮงต้องไปชิงแชมป์โลกในปีหน้าแน่นอน
อื
นะครับครับ
มนี่ครับผมนะ นะครับผมท่านผู้ชมครับเรื่องของมวยโลกในสังกัดของทางเซเนานะฮะต้องบอกว่าทุกวันนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับและอีกอย่างก็คือว่าการจัดมวยโลกในยุคนี้พศนี้นะครับหลากหลายโปรโมชั่นเยอะเหลือเกินบางคนก็บอกว่าเป็นมวยโหลบ้างมวยส้วมบ้างเซเนากับคำวิจารณ์ลักษณะแบบนี้ในวงการมวยโลกมวยไทยคิดไงฮะ
ไม่ทราบนะ ผมมั่นใจในการจัดของผม ว่านักมวยที่ผมจัดอยู่ทุกวันนี้เนี่ย เป้าหมายผมมีตลอดที่จะขึ้นชิงแชมป์โลก ทุกคนมีเป้าหมายทั้งนั้น
ครับ
นะแม้กระทั่งพนมรุ้งเล็ก ก็เคยไปชิงแชมป์โลกแล้วถูกโกงมานะ
ใช่ใช่
แล้วถูกโกงมาอย่างโอเลดงเนี่ยเป้าหมายผมต่อไปผมต้องชิงแชมป์โลกแน่นอน
ฮะ
ผมมีเป้าหมายของผมอย่างยอดมงคลณวันนี้จะชิงแชมป์โลกแล้วนะเพราะฉะนั้นเป้าหมายที่ผมวางนักมวยของผมทุกตัวที่ต่อย สากลนะ
ครับ
แล้วก็ณวันนี้เนี่ย คนอาจจะมองว่ามันเป็นมวยโหลหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าผมว่าของผมทุกตัวเนี่ยคนอื่นผมไม่ทราบของผมทุกตัวมีเป้าหมายทั้งนั้น
อือหือ
แล้วโอกาสที่จะชิงแชมป์โลกเนี่ยมีสูงนะอย่างวันเฮงเนี่ย7ชิงแชมป์โลกผมว่าปีหน้า นะอย่างนิวลูกรักเนี่ยผมอาจจะเปลี่ยนสถาบันเป็นชิง WBA
อืม
นะในปีหน้านะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมมีเป้าหมายของผมอยู่ ครับ
ครับผมมีโอกาสเป้าหมายเริ่มค่อนข้างที่ชัดเจนนะครับที่เราได้พูดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับมาถึงช่วงท้ายของรายการคนเป็นข่าวนะครับอยากจะให้ทางด้านของเสี่ยเนาครับได้
ครับ ครับ
ฝากอะไรถึงแฟนมวยที่ติดตามผลงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นศึกเพชรยินดีหรือว่าในเครือตลอดจนวงการมวยโลกอยากจะฝากอะไรถึงเชิญได้เลยครับ
ครับก็อยากจะฝากให้แฟนมวยให้การสนับสนุนอันดับแรกเลยคือมวยไทยที่ทุกวันนี้เนี่ยมันก็พูดตรงว่าเป็นอะไรที่ต่างชาติยอมรับกันทั่วโลก มีค่ายมวย จากของ ทุกประเทศผมว่ามีเยอะมาก อยากให้แฟนมวยอย่าลืมศิลปะแม่ไม้มวยไทยของเราที่ทุกคนต่างชาติกำลังต้องการดูแล้วก็ให้แฟนมวยมาให้กำลังใจกับ โปรโมเตอร์ทุกๆคน ให้อยู่กันได้นะส่วนมวยโลกเนี่ย ก็อยากจะให้แฟนมวยดูมวยโลกแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งคิดว่าเป็นมวยโหล นักมวยเนี่ยมันก็ต้องค่อยๆเสริมประสบการณ์ขึ้นมาถ้าเผื่อโอกาสทุกคนผมเชื่อว่า โปรโมเตอร์ทุกคนเนี่ยอยากให้นักมวยในสังกัดขึ้นชิงแชมป์โลกทุกคนแหละครับ
ครับ
ครับก็ฝากทุกท่านด้วยครับขอบคุณมากครับ
นะครับ
ครับ
นั่นก็เป็นคำพูดของทางด้านเสี่ยเนานะครับซึ่งวันนี้เนี่ยนะฮะได้ให้ข้อคิดอะไรกับวงการมวยนี้เยอะเลยทีเดียวนะครับมาถึงช่วงท้ายของคนเป็นข่าวนะครับต้องขอขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามชมรายการตั้งแต่ต้นจนจบนะครับแล้วก็วันนี้ต้องขอกราบขอบคุณเสี่ยเนาครับที่ให้เกียรติกับทางรายการนะครับผมครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้เวลาหมดเวลาแล้วนะครับกราบลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ